สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงนี้เราจะเริ่มต้นกันที่กระทรวงวัฒนธรรม ร่วมภาครัฐและเอกชน สืบสานเทศกาลประเพณีลอยกระทงทั่วประเทศ รองรับนโยบาย Thailand Creative Content Agency โชว์ความงดงามไปทั่วโลกค่ะ พร้อมเตรียมขอขึ้นทะเบียนเบื้องต้นจากยูเนสโกค่ะ นางยุพาทวีวัฒนากิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานการประชุมหารือ การบูรณาการการจัดงานลอยกระทง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากการที่ประเทศไทยค่ะมีเทศกาลประเพณีลอยกระทง ถือเป็นประเพณีที่สำคัญของคนไทย สะท้อนให้เห็นถึงภูมิปัญญาวิถีชีวิต และวัฒนธรรมไทยอันงดงาม ตลอดจนการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ การรู้คุณค่าของน้ำและขอขมาพระแม่คงคา ประกอบกับกระทรวงวัฒนธรรมมีนโยบายอนุรักษ์สืบสานส่งเสริมงานวัฒนธรรม และขนบธรรมเนียมประเพณีที่สำคัญของชาติ ให้คงคุณค่า และเนื้อหาสาระของวัฒนธรรมอันดีงามของไทย รวมไปถึงส่งเสริมเทศกาลประเพณีของชาติ ให้เป็นหมุดหมายของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก รองรับนโยบาย Thailand Creative Content Agency ของรัฐบาลค่ะ โดยที่ผ่านมานะคะ กระทรวงวัฒนธรรมได้บูรณาการกับหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ร่วมอนุรักษ์ รักษา สืบสานการจัดงานวันลอยกระทงทั่วประเทศอย่างต่อเนื่อง จนทำให้เทศกาลประเพณีลอยกระทงเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกค่ะ ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวอีกว่าหนึ่งในสถานที่การจัดงานวันลอยกระทงที่มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติต่างมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก คือที่วัดอรุณราชวราราม ซึ่งเป็นศาสนสถานที่มีสถาปัตยกรรมล้ำค่า มีเอกลักษณ์ที่เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลก และยังเป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทย โดยในปีนี้นะคะ กระทรวงวัฒนธรรมได้หารือการบูรณาการร่วมกับกลุ่มบริษัทไทยเบฟ เตรียมจัดงานสืบสานประเพณีลอยกระทง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดอรุณราชวราราม และหารือรูปแบบการจัดงานให้เป็นที่ประจักษ์สู่สายตานานาชาติ ด้วยอัตลักษณ์ที่มีเอกลักษณ์ของไทยผ่านกิจกรรมต่างๆค่ะ นอกจากนี้กรมส่งเสริมวัฒนธรรมอยู่ระหว่างการลงพื้นที่เก็บข้อมูลสำหรับการจัดงานลอยกระทงทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค เพื่อเตรียมขอขึ้นทะเบียนเบื้องต้นจากยูเนสโกในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงได้ผลักดันให้เตรียมจัดงานเทศกาลประเพณีวันลอยกระทงของไทยอย่างยิ่งใหญ่ บูรณาการความร่วมมือกับชุมชนและหน่วยงานต่างๆอย่างเต็มที่ และจัดทำองค์ความรู้เผยแพร่อัตลักษณ์วันลอยกระทงเป็นตอนๆ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก มาท่องเที่ยวกันอย่างล้นหลาม สร้างความประทับใจ ดึงดูดให้กลับมาท่องเที่ยวในทุกๆปี ตลอดจนผลักดันให้เป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโก ทั้งนี้วาระดังกล่าวจะถูกนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีหรือครม.เห็นชอบในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อไปค่ะ อะไร